Never mind, I'll find someone like you. This is nothing that the best is you to. Don't forget me, I play. I remember you say. พอเหอะ <laughs> บางคนเขาหาว่ามีแฟนแล้วมักจะลบสายตา ทำเป็นไม่รู้เรื่องเลย ไปฟังที่ใครพูดมา เกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยิน อีฉันไม่รู้จริงๆ ที่เธอไปเจอมานะจำผิดหรือเปล่า ถ้าเจอมือใครน้องข้อมือเจ็บด้วยมือกันใจช่วยถือให้ ก็เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นั้น ไม่มีอะไรกว่านั้น ทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกที จริงจัง หลายใจ และไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าอยากทำร้ายใคร ผมแค่ใจร้าย ผมแค่ใจร้าย ก็คอยแต่เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่น ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ ฮู้ อืม